มงคลเสริมดวงประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ สีสีวันนี้เป็นวันดีนะ ถ้าเรามีโอกาสนะครับ ให้ไปสักการะบูชาผู้วายชน หรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือถ้าเกิดใครบางคนนะครับ ใจดีใจดีนะครับ ได้ไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลนะครับ เบอร์ห้อง เบอร์เตียงนั่นแหละครับ ปังๆสำหรับคุณแน่นอน ส่วนอีกหนึ่งวิธีครับ หากำไรนะครับ สีดำหรือสีนิลติดตัวไปเลย นำพาซึ่งความมั่งคั่งให้กับคุณแน่นอน ส่วนโหรวิศวะคำนวณให้คุณเรียบร้อยนะครับ มีเลข หนึ่ง ดาวอาทิตย์ เลข เก้า ดาวเกต เลข หก ดาวศุกร์ และตัวเลขสุดท้ายครับ เลข ศูนย์ ดาวมฤตยู วันนี้นะ ขอให้ท่านรวยรวยกันทั่วหน้า สวัสดีครับ